มต้นขึ้นครับ ประเภทมวยใต้เหมือนกันเลยครับมวยคู่นี้ แหมดูรูปร่างจากเหลี่ยมนี้แดงนี่ลอยกว่าครับ แข้งซ้ายครับเตะไปก่อนหวดไปก่อนเลยครับนี่ครับ เจอเตะเจาะล่างคืนมาเหมือนกันครับ โดนมาก็ต้องโต้คืนเลยครับเพชรธันวา
เพชรธันวานี่ประเภท ออกอาวุธแรงทุกลูกนะครับทีเด็ดนี่อยู่ที่วงในวันนี้ดูว่าจะทำได้หรือเปล่าจะปล้ำในได้หรือเปล่าวันนี้มาเจอกับมวยซ้ายอย่างโชคนำชัย ส.พงษ์อมรนะครับซ้ายก็ถือว่าจัดจ้านเพชรธันวานี่มวยขวานะครับขยับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในแข็งแรงนะครับ เพียงยกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันแล้วครับมวยคู่นี้
เท่ากับว่าคู่นี้อย่างที่แพรลีเรียนไปครับ ขวาอยู่ที่ อยู่ที่น้ำเงินครับ ซ้ายอยู่ที่มุมแดงครับ แข้งซ้าย สาซ้ายมาก็โต้ด้วยขวาคืนครับ ยกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันแล้วนะครับ หมัดขวาเมาหรือเปล่าโอ้โห นี่ครับเกร็งตัวแข็งไปเลยครับ บ้านเลขที่อยู่ตรงไหนโอ้โหเนี่ยครับรวดเร็วเหลือเกิน
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับบอกแล้วนะครับอาวุธนี่แรงทุกลูกนะครับวันนี้ยังไม่ทันจะปล้ำในเข่าอาชีพนะครับโอ้หมัดนี่ทิ่มไปตรงๆเรียบร้อยนะครับต้องติดตามนะครับเพชรธันวาไฟนี้นี่ยังไม่ทันเหนื่อยเลยครับ
โอ้โหมากิ้งต่อหน้าต่อตาเลยครับ ทางด้านของโชคนำชัยครับนี่แหละครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้มาดูภาพช้าครับ นี่ครับหมัดขวาตรงครับโอ้โหทิ่มเต็มๆครับ นี่ครับค้างเลยครับ
จังหวะเกี่ยวได้แล้วก็บวกเลยนะครับโอ้โห
ดูอีกทีครับนี่ครับทิ่มขวาเข้าไปโอ้โหโดนเต็มๆครับเนี่ยครับนอนอยู่หน้าผู้บรรยายเลยครับทางด้านโชคนำชัย
ลงไปนอนตาลอยเลยนะครับดอกนี้นี่เรียบร้อยครับกรรมการก็ นับไม่ครบสิบแล้วครับยุติการชกไปก่อนนะครับก็เป็นนั้นว่า เพชรธันวาไฟเตอร์ muaythai เป็นฝ่าย